โอ้โห มาดูสองดอกนี้กันครับ ใหญ่เลยค่ะนี้ดูมือผมดิเนี่ยเล็กไปเลย โอ้โหก้านเบ้อเร่อเลยอะ
หาแป๊บเดียวนะ นี่ของพี่เวนนี่ของพี่เขานะคะ ได้คนละถุงแล้วดอกเบลเลอร์เบลเลอร์เลย ทุกคนเราเจอพี่เขาลงมาแล้วถือเห็ดลงมาด้วยแล้วมันต้องขึ้นอีกไกลแค่ไหนนี่ ว้าว เห็ดสวยมาก พอแล้วเหรอคะ
กลับแล้วครับ
กลับแล้ว
สวัสดีครับ FC ของปันปัน วันนี้เราก็ไปหาเห็ดกันอีกแล้วนะครับ โดยที่มีพี่ในพื้นที่นะครับนำทางพวกเราไป แต่ว่าเราไม่เจอพี่เขาแล้วนะครับ พี่เขารีบมากเพราะว่าเป็นเวลา4โมง5โมงเย็นละก็มีเวลาน้อยนะครับ เพราะว่าถ้ามืดไปเดี๋ยวจะไปไม่ถูกเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มันไกลแล้วก็ต้องขึ้นเขาสูงนะครับ จะเจอไหมก็ตามไปรับชมกันนะครับ
เฮ้ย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 เธอไม่มองทางเลยเขาไปนู่นจ้า ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขาทุกคนโอ้ยปวดหัวเข่าแล้วพี่เขาแบบคล่องแคล่วมากไม่รอเราเลยอะเธอดูหันไปมองที่ตากล้อง ไม้เท้าเสาอะ
ไปก็ไปไม่ถูกต้องมีผู้นำทางนะครับ
เราไปไม่ถูกนะคะ ต้องให้พี่เขาพาเราไป ก็คือพี่เขาเป็นคนพื้นที่เฮ้ยดูพี่ดูน้องไปนี่แหละค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้พี่เขามาหาไปแล้วรอบหนึ่งแล้วได้เยอะใช่ไหมแล้วเขาลงไปแล้วเขาโทรหาปานจะไปรออะไรอะตอนนี้เวลา5 โมงเย็นเพิ่งจะขึ้นเขามาทุกคน เดี๋ยวเราชมกันนะทุกคน ทุกคนเราเจอพี่เขาลงมาแล้วถือเห็ดลงมาด้วยแล้วมันต้องขึ้นอีกไกลแค่ไหนนี่ ว้าว เห็ดสวยมาก พอแล้วเหรอคะ
กลับแล้วครับ
กลับแล้ว
นั่นแหละหาอยู่กับอาจารย์ได้อยู่
ได้ต้องสามถุงเลย โอเค หนูไปก่อนนะ
ครับผม
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว
กลับแล้วเหรอพอแล้วเหรอ
พี่จะพามาพี่กลับไปรอบแล้ว ไปแล้วรอบนึงไงหนูก็กลับไปแล้วรอบนึง
น้องกลับไปแล้วรอบหนึ่งน้องมาใหม่แล้วน้องก็บอกเอาแค่นี้พอแล้วน้องกลับแล้ว โอเค ทุกคนพี่เขาเรียกเราโอเคอุ้ยฮิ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 โอ้โหเสียงหัวเราะเนี่ยพี่เขาเจอนะคะโอ้ยดอกใหญ่มากเธอ สวยมากนี่ นี่อีกนะ นี่อีกดอกหนึ่งสวยมากเลยทุกคนก็ให้พี่เขาแคะไปนะส่วนปันจะไปหาเอง นี่ปันก็เจอเห็ดเป็นของตัวเองแล้วนะ เดี๋ยวปันจะแคะแล้ว ตากล้องไม่อยู่นะคะ โหย ดอกใหญ่มากเลยอะพี่อุ๊ย เจอพี่ ปันก็จะขุดแบบขาสั้นๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมทุกคน ใหญ่มาก ขุดขาสั้นๆเลย เพราะว่ามันเริ่มบานแล้วนะคะ ดินก่อเยอะขึ้น จะได้ล้างง่ายๆด้วย เธอเจอ เฮ้ย ตากล้องเรียกบอกว่าเจอจานข้าวนะ ไปดูดิ ดอกใหญ่นะคะ มา โอ้ ดอกใหญ่มาก
จานข้าวไหมอะ ดูดิเนี่ย มือเนี่ย
ใหญ่จริง
เหลือแค่นี้เอง
เจออีกแล้วค่ะทุกคน คือดอกใหญ่จริงนะ ทุกคนดูดิ หนึ่งดอก อันนี้หัวหลุดหรือ อ๋อ หัวหลุด แต่ว่าใช้ได้ อื้อหือ อันนี้มันขึ้นไม่ได้
เจอแล้วครับ
นี่สี่ดอก ทุกคน เป็นการหาเห็ดที่แบบต้องรีบมาก พี่เขาไม่รู้จะรีบไปไหน
เออ ข้างหน้าก็มีอีก
เราก็จะบ่นเขาเรื่อยๆ แต่ครั้งหน้าเขาก็ยังจะพาเรามาอีกเหมือนเดิมหรือเปล่า น่าจะไม่แล้วนะ นะ พี่เขาเดินไวมากอะ ยังกับจรวดเลยอะ
ไป นี่ข้างในนะครับ ดู เนี่ยใต้กอไผ่เนี่ย แล้วก็ด้านหน้าอีกครับ นู่นอีกสองดอก
เร็วๆ ต้องรีบ ต้องรีบ
เราต้องรีบขุดละ เพราะพี่เขาเดินเร็วอย่างกับจรวดเลย ไม่รอเลย
แล้วเขาไม่เหนื่อยไง แต่เราอะแย่ไง นี่ทุกคน โอเค
ไป ก็นี่ครับ ข้างๆกันเลยสองดอก เนี่ย นี่ ก็ผมแคะเลยนะครับ ผมไม่ใช่สองดอก สามดอก แคะตื้นๆเลย เพราะว่ามันบานละ นี่ โอเค ดูต่อครับ โอ้โห มาดูสองดอกนี้กันครับ ใหญ่เลยค่ะนี้ ดูมือผมดิเนี่ย เล็กไปเลย โอ้โห ก้านเบ้อเร่อเลยอะ นี่ ใหญ่มาก สองดอก โอ้ย กระจานดาวเทียม
โอ้โห ไม่เดินมาไม่เจอแล้วนะ สวยๆ งามๆ
ดอกใหญ่มาก เจอดอกใหญ่ๆ นะครับ ดูเนี่ย มาครับ เจออีกแล้ว ดอกนี้สวยจริง ดอกนี้ชุดนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่ อันนี้ไม่เอานะครับ มันจะบินแล้วเนี่ย ดูดิ เนี่ย มีแมลงอะ เดี๋ยวไปดูอีกข้างในครับ เจออีกสามดอกดู แต่เป็นดอกแบบใหญ่จริงอะ นี่ครับ สองหรือสามดอกเนี่ย มันแอบอยู่ เนี่ย โอ้ย แจ่มเลย เดี๋ยวขอคุยก่อนนะครับ เจออยู่ เจออยู่ ขอถามนะครับ ว่าเจอเห็ดเปล่า นี่ ไปหาต่อ
ทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ปันก็ต้องรีบกลับเพราะว่าเราไม่คุ้นที่ เรากลัวหลงกัน นี่คือเห็ดของปัน หาแป๊บเดียวนะ นี่ของพี่แมน นี่ของพี่เขานะคะ ได้คนละถุงแล้วดอกเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย นี่คือไก่ย่าง กินย่างไก่ย่างก่อนพักก่อน
เติมพลังงาน
หมดแรง
ดูครับ ต้องบอกว่าดอกบานใหญ่มากๆ จริงๆ เนี่ย ดูดิ แต่ละคนเทียบกันเลย ใหญ่จริงๆ นะครับ แต่แล้วเรามาเจอบานแล้ว เพราะว่ามันอยู่เขาสูง ไม่ค่อยมีใครขึ้นมา เพราะถ้าขึ้นมาแล้วกลัวจะไม่คุ้ม ถ้าเกิดมันไม่ขึ้น นี่ครับ แต่พอดีมีข่าวว่ามันขึ้นก็เลยขึ้นมา ก็เจออีกทีก็บานแล้ว แต่ก็บานยังสวยอยู่นะครับ ยังใช้ได้อยู่ ดูแต่ละคนได้สามถุง สามคน
พี่อยากไปขึ้นเขาลูกสูงๆ นี่อีกใช่ไหม
ขึ้นเราเลาะชายเขาพอ
เราจะเลาะชาย
เราจะขึ้นเขาต่อ ก็อยู่ช่วงเวลากี่โมงอะ จะ 6 โมงแล้วนะครับ นี่ตอนนี้เราก็เดินกลับกันแล้วนะครับ เพราะว่ามืดละ นี่ผลงานของปันปัน ดูข้างหลังนู้น ข้างหน้านู้นอีก พี่ก็ถือไปถุงหนึ่ง เสียดายที่มันบานแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังทานได้อยู่ กำลังบานสวย ถ้าได้เจอตูมก่อนหน้านี้ ไม่ต้องพูดถึง แต่ว่ามันจะเข้าสูงนะครับ เนี่ยเดินยังหอบเลย นี่ก็เย็นละ เราก็จะกลับแล้วนะครับ
ขอพูดคำนี้หน่อย แม่ฉันต้องได้กินเห็ด
ไป ก็
ไปแล้วค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะ โอเค
เหนื่อยแล้ว
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ไป ไปครับ